ตอนแรกขอขอค่ะที่ที่ตอนแรกเสนอข้อนี้มา
ประสบการณ์ในการแบบมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ได้จับได้โน่นได้นี่ ได้พูดได้คุยได้กลิ่น ได้ดมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
พร้อมนะคะ เริ่ม
หนึ่ง
สี่
สอง กบ
สอง
รักเธอมากเกินมากไปมาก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  Don't you สอฉันก็ตายไอ้เหี้ยที่ไล่ไม่อยากจะน้ำตาเราไหน เอารักรักรัก Yeah too much so much very much จุดจุด
เป็นใจแต่ไปชอบแล้วก็เริ่มดูใจ
แรกแรกก็ดูงั้นแต่พอเจอไอ้วันน่ารักชะมัด